ด่วน ปูมัณฑนาเอาจริง แจ้งความหนุ่มกรรชัยกับทนายแก้ว ฐานหมิ่นประมาทในรายการโหนกระแส ปูมัณฑนาหิมทองคำอดีตนักแสดงชื่อดัง ที่เคยเป็นนางเอกละครหลังข่าวของช่อง7สี และอดีตรองนางสาวไทยอันดับ 2 ปี 2535 ออกมาขยับตัวทางกฎหมายอย่างจริงจัง หลังจากเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 14:30 น.เพื่อร้องขอความเป็นธรรมและดำเนินคดีต่อนายมนชัยจงไกรรัตนกุล หรือทนายแก้ว นายภูดิศกำเนิดพลอยหรือหนุ่มกรรชัย และบริษัทดีคืนดีวันจำกัด ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่ถูกนำเสนอในรายการโหนกระแส เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 ปูมัณฑนาระบุว่า ในรายการดังกล่าว ทนายแก้วซึ่งเคยเป็นทนายของเธอ ได้ออกมาพูดในลักษณะที่ทำให้เธอได้รับความเสียหาย โดยกล่าวหาว่าเธอว่าจ้างให้ทนายแก้วไปโบบาสหรือพูดโจมตีบุคคลอื่นผ่านสื่อ ซึ่งเธอยืน